สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ส-ต้อนรับสู่ช่อง Bozzy Bozza ก่อนเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่กำปองค่ะ อ่ะ ไปดูบรรยากาศนะคะ อ่ะ วันนี้จะมารีวิวร้าน เอ่อ ลุงปุ๊ดป้าเป็งนะคะ ร้านดังของที่แม่กำปองนะคะ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะ ตอนนี้บ่ายโมงแต่ว่าอากาศเย็นนะ ลมเนี่ยดูลมดิ ดูลมดิ <laughs> ลมเย็นมากนะคะ แต่ว่ามีแดดไหม มีแดด แต่ว่าลมเย็นนะคะ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ประมาณ แปดสิบ นะ เพื่อนๆ ตอนนี้ ณ เวลาที่เรามาเนี่ยนะคะ มัน เอ่อ พี เอ็ม มันค่อนข้างสูงนะ ถ้าในเมืองก็ประมาณ สองร้อย กว่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะรีวิวร้านนี้แหละนะคะ อ่า นี่ร้านนะคะ ค่ะ ก็มีอาหารอร่อยทุกอย่างเลย น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่องนะคะ เออ นะ เป็นแบบบรรยากาศดีนะคะ น้ำพริก ค่ะ ของทานเล่นนะคะ แล้วเขาก็จะมีเค้กกาแฟด้วยนะ แล้วก็มีอาหารมีข้าวด้วยนะคะ นี่เค้กอร่อยนะคะ เครื่องดื่มที่นี่ก็อร่อยนะคะ เคยมาแล้วนะคะ อ่า แล้วก็จะมีของพื้นเมือง เสื้อผ้าหมวกนะคะ ของแห้งนะ อ่ะ ไปดูบรรยากาศร้านกันนะคะ ก็เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ สามารถนั่งฝั่งนู้นได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้น้ำมันแรงอ่ะ คราวที่แล้วมาน้ำมันแรงมากนะ แต่ตอนนี้ก็ยังพอมีนะคะน้ำ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นั่งตรงนี้ได้นะคะ นั่งริมน้ำก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็นั่งเก้าอี้ด้านในก็ได้นะคะ อ่ะ ไปดูกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ก็พอจะมีน้ำอยู่นะ น้ำพอมีอยู่นะคะ อืม คราวที่แล้วมาน้ำเยอะกว่านี้ แล้วก็แบบเย็นกว่านี้นะ อืม อ่า ได้วิวนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็นั่งข้างบนก็ได้ค่ะ นี่เขาเพิ่มใหม่นะ คราวที่แล้วมายังไม่มีนะนะคะ ร้านโน้นก็มีนะ ตรงโน้นก็มีร้านอีกนะคะ อ่า เด็กๆเข้ามาเล่นน้ำกัน น่ารักเชียว โอเคนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูซิเราสั่งอะไรกินกันนะคะ น้ำพริก น้ำพริกหนุ่มที่นี่อร่อยนะคะ
มาลูกมา
ไม่เอาหนูกลัวความสูง ทำยังไงอ่ะ
อ่าก็จะเป็นบรรยากาศร้านแบบนี้น่ารักเชียวนะคะเนี่ย อ่า อ่าสวัสดีค่ะพี่บอสกินอะไรคะ
ไข่ปลาหมดละ
<laughs> ไหนโชว์ความหมดให้ดูหน่อย
ไม่เหลือละ
ซื้อข้างหน้านะเออนะอ่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูถ่ายรูปไว้อยู่
อืม น้องก็บอกว่าไปซื้อมาเพิ่มอีกสองสามอันไหม
นะ ได้ <laughs> ยี่สิบบาทเอง เออนะนะคะเพื่อนๆไปดูนะคะเดี๋ยวรออาหารเนอะเราสั่งอาหารกับเครื่องดื่มนะคะโอเคเป็นไงคะร้านนี้มาครั้งที่สองแล้ว
อืมก็เนี่ยมาจะมากิน
มาซ้ำ
น้ำพริกหนุ่ม
โอเคอะเดี๋ยวว่ากันอ่ามาแล้วค่ะอันนี้อะไรนะอะไรดาวๆนะ
เชียงดาว
เชียงดาวผัดข่านะคะหมูสามชั้นไข่เจียว น้ำพริกหนุ่ม ข้าวเปล่า มีอีกไหมคะ จานแบ่งอ่า มีอะไรอีกไหม ข้าวไหมอืม
ไม่กินเหรอ
อ่ะโอเคพี่บอสซัดอะไรไปคะ
มะม่วงครับ
<laughs> พี่บอสลองอยากกินมะม่วงนะอ่ะพี่บอสลองอันนี้ให้หน่อยค่ะ
เนี่ยมาเพื่อจะมากินไอ้นี่โดยเฉพาะเลย
ของโปรดพี่บอสเลยค่ะขยับเข้ามาสิจ๊ะดึงเข้ามา
ปกติก็สั่งอันนี้ หรือว่าพอไปกินเอกฉันท์เลยโอเครู้แล้วว่าอร่อย
มันมีกินอยู่ไม่กี่อย่างก็เลยสั่งแรบโอ้โหอย่างไว เป็นไงบรรยายหน่อยค่ะ
อืม แซ่บ
ยังไงคะ
แซ่บเลย
แซ่บเลยใช่ไหมมันเผ็ดมากไหมคะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่มันแซ่บมันนัวว่างั้น
อืมนัว
อ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอด้าถ่ายรูปก่อน <laughs> ไอด้าถ่ายรูปก่อน
ได้ได้เลย
สลับสีมีการสลับสีเล็กน้อย เพื่อความสวยงาม
ขอไข่เข้ามาตรงนี้หน่อย
ไข่เข้ามาตรงนี้หน่อยอ่าขอป๊อปหน่อย อ่าพี่บอสลองเอ่ออะไรนะสามชั้นหน่อยค่ะ สามชั้นอะไรนะอ่ะ
สามชั้นน้ำปลา แบบเพียวๆเลยนะ
เคี่ยวกันเลย
อืม ก็จืดๆอร่อยเลย
จืดๆใช่ไหม
อืม
ต้องกินกับน้ำจิ้มนะจืดๆหน่อยนะอ่าโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวกันที่นี่นะคะ
อืม
อ่าเดี๋ยวคุณเมย์จะรีวิวอันนี้นะคะ ผัดเชียงดาวผัดไข่
เชียงดาวผัดไข่
หอม นี่หน้าตาแบบนี้ กินกับข้าวถึงจะอร่อย
อร่อยไหม
มันมีความเป็นใบเหลียงผสมกับคะน้าขมๆนิดนึงกรุบๆนิดนึง
อืม
อืมแล้วไข่ก็มันๆใช้ได้นะคะ
ของอร่อย
แล้วก็อันนี้นะคะที่ร้านนี้ไม่มีนะเป็นซื้อร้านข้างๆชูชีปลาทู เหมือนแกงเขียวหวานเลยอืมแต่ชูชีปลาทูอ่ะเดี๋ยวจะลอง
ชูชีปลาทู อันนี้ไปซื้อมาจากนอกร้านนะ
ข้างๆเนี่ยร้านข้าง ร้านเดียวกับอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง
ไอไอด้าอร่อยไหม
อืม อืมแกงเขียวหวานเลย
แกงเขียวหวานเลยเหรอ
อืม แซ่บ อร่อย
โอเค
โอเค ตอนนี้เราได้ปูอ่องมานะคะ จะให้พี่บอลรีวิว พี่บอลลองหน่อยค่ะ
กินมันปูมันคือมัน
มันปู มันคือมันปูเออ
เป็นมันปู อืม
ใส่กับข้าวพี่
นี่ข้าวอยู่นี่ หรือจะกินเพียวๆก็แล้วแต่
ไม่แนะนำ ใส่ข้าว อันนี้ร้อน
แงะเลย ว้าว
ก็เค็มแต่มันสีไม่อร่อย
ขอดูหน่อย ต้องใช้ช้อนหรือเปล่าคะ
อืม มันปูอ่ะ
มันเลยใช่ไหม
อืม
เป็นไง
ก็เป็นข้าวมันปูอร่อย
เออ อร่อยเลยใช่ไหมโอเค
อืม
แซ่บผ่าน
นิดเดียวอ่ะคุณเลยนิดนึง
ค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วก็เพื่อนๆสามารถสั่งเค้กได้นะคะ ชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ชิ้นใหญ่อยู่นะ อืม มีบลูเบอร์รี่ชีสเค้กทาร์ตผลไม้รวมนะคะ เค้กทาร์ตมะนาว ทีรามิสุ มี red velvet banoffee cake กาแฟ coffee cake นะคะ white chocolate และช็อกโกแลตหน้านิ่ม เค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็มีเอ่อชีสเค้กด้วยนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า เดี๋ยวไปดูซิมีคนดังเคยมาร้านนี้เยอะมากนะ อ่า บรรยากาศดีนะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะ อ่ะ เราก็กินกันเสร็จแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะชอบไปถ่ายรูปข้างหน้านะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ด้านหน้าก็คนก็จะมาถ่ายรูปนะคะ แบบนี้ อ่า นะ เพื่อนสามารถเดินมาถ่ายรูปข้างหน้าได้เนอะ
อือฮึ
สวยเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหม ตึกมันจะเป็นตึกเก่าๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถมายืนถ่ายรูปแบบนี้เลยเนี่ยนะ แบบที่คนเขายืนถ่ายแบบนี้เลย ได้นะคะ อ่ะ พี่บอลเป็นไงคะ แนะนำไหมคะ ลุงปุ๊ดป้าเป็ง
โอเคนะก็เป็นร้านบรรยากาศดี คนมากินเยอะริมน้ำอะฮะ
อืมริมน้ำด้วย แล้วก็รสชาติดีเนาะมีอาหารหลากหลาย
ใช่
มีเค้กด้วยเนาะ
อืม
โอเคค่ะ ก็รีจบการรีวิวเท่านี้
แล้วเดี๋ยวไปไหนมาติดตามกันอีกทีครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย